พุทธประวัติ ตอนที่สิบสอง ท่านสุเมธดาบส ท่านมั่นใจแล้วตอนนี้ ว่า เราต้องได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ท่านจึงได้ตรวจตาดูว่า ข้อปฏิบัติ ที่จะให้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย มีอะไรบ้าง อย่าลืมว่าตอนนั้นได้แค่พุทธพยากรณ์นะ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้บอกนะว่า เธอต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องค้นเอง แล้วก็อย่าลืมว่าท่านสร้างบารมีมาสิบหกอสงไขยแล้ว ดังนั้นนี่ การที่จะค้นเพื่อจะพบ วิธีปฏิบัติหรือข้อวัดปฏิบัติที่จะทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในวิสัย ท่านก็ตรวจตาด้วยญาณทัศนะของท่าน ในระดับที่เป็นโลกียฌานนะจ๊ะ ตรวจตาหมดเลย เบื้องบนก็ไม่มีเบื้องล่างก็ไม่พบวิธีปฏิบัติ ไม่มีบนท้องฟ้าไม่มีใต้แผ่นดินใต้บาดาล ไม่มี ท่านก็ตรวจดูทุกทิศเลยว่า ข้อปฏิบัตินั้นน่ะ มันอยู่ตรงไหน ทุกทิศ ไม่มี ซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนไปตรวจดูหมดแล้วไม่มี แต่มีอยู่ที่หนึ่ง ตรงนี้คือสิ่งที่ เราจะต้องให้ ความสนใจกันเป็นพิเศษเพราะมันเกี่ยวข้องกับตัวของเรา ไม่ได้ไกลตัวเลย คือ ตรวจไปตรงกลางกายของตน แตะไปตรงกลางเบาๆสบาย อย่าลืมว่าใจท่านเป็นหนึ่งแล้วเป็นเอกคตาแล้ว คือมี ความสุข รับเป็นกลางกลางจิตบริสุทธิ์ ยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งมีความสุขนะ เป็นบรมสุข นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นบรมสุขสุขอย่างยิ่ง เห็นไหมจ๊ะ ก็เห็นว่าทานบารมีข้อที่หนึ่งเห็นเลย เห็นทานบารมีขึ้นมา ดวงธรรมที่ทำเป็นทานบารมีเนี่ยผุดขึ้นมาเลยตรงกลางกาย เห็นแจ้ง แล้วก็รู้แจ้งด้วยนี่ตรงนี้เขาเรียกว่าทานบารมี แล้วท่านเห็นได้เรียงกันครบเลยนี่น่าอัศจรรย์ พระโอ้พระโพธิสัตว์ในกาลก่อน ย่อมาเป็นทานบารมีนี้เป็นประจำไม่ได้ขาดเลยคือเห็นภาพของ ดวงธรรมที่ทำเป็นทานบารมีและเห็นภาพของพระโพธิสัตว์ในกาลก่อน พอเห็นตรงนี้ท่านก็สอนตัวเองคือเห็นภาพของบรมโพธิสัตว์ต่างๆเราจะต้อง ทำข้อนี้ให้บริบูรณ์ ให้บริบูรณ์เหมือนหม้อน้ำที่เต็มเปี่ยมเมื่อคว่ำลงแล้วน้ำย่อมไหลออกหมดฉันใด คือจะทำให้เกลี้ยงเลย ท่านก็เป็นเช่นเดียวกันฉันนั้น เห็นผู้ที่มามารับทาน ไม่ใช่รับประทานอาหารนะมารับวัตถุทาน แม้จะต่ำทรามปานกลางหรือสูงส่งเราจะให้ทานทั้งหมดไม่เหลือเลยไม่ใช่ให้เฉพาะแมว ไม่ใช่ให้เฉพาะสุนัขหรือคนยากคนจนแต่นี่เห็นไหมต่ำทรามปานกลางและสูงส่ง จะให้หมดไม่มีเหลือเลย ก็คือให้ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานกระทั่งคนทุศีลผู้มีศีล ไล่เรื่อยกันไปตามลำดับ ไม่ให้เหลือเลยเหมือนหม้อน้ำที่คว่ำปากฉะนั้น ยังไม่พอตรวจดูอีกพอท่านรู้เรื่องหมดแล้ว เอ๊ะแค่นี้เหรอที่ทำให้เป็นผู้เจ้า ยังอีกมาอีกแล้ว พอถัดไปเนี่ย ข้อที่สองผุดขึ้นมาแล้ว ทำดวงที่สอง ดูว่าอะไร ที่จะทำให้บ่มพระโพธิญาณให้แก่กล้ากันได้ ก็เห็นว่าศีลบารมีขึ้นมาเลย เห็นบารมีนี้ขึ้นมา มันจะอยู่ในกลางเมื่อทานบารมีนั้นขยายส่วนออกไป ในตรงจุดกึ่งกลางทานบารมีเนี่ยศีลบารมีก็จะขึ้นมา เมื่อเห็นแจ้งว่าตรงนี้ ดวงธรรมตรงนี้คือศีลบารมีก็รู้แจ้งว่าเรียกว่าศีลบารมี คำบัญญัตินั้นจึงเกิดขึ้น พร้อมกับประสบการณ์ภายใน ว่าอย่างนี้เรียกว่าศีลบารมี มันจะรู้ขึ้นมาเลย รู้แจ้งเพราะเห็นแจ้ง แล้วก็เห็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ในกาลก่อน ก็บำเพ็ญข้อนี้ ซ้อนอยู่ในทานบารมี พอเห็นแล้วท่านก็เลยสอนตัวเองว่า ถ้าเราอยากจะเป็นผู้เจ้าเนี่ย เราจะต้องสมาทานศีล ตั้งมั่นอยู่ในศีล ให้รักษาศีลยิ่งกว่าชีวิต เสียชีพได้แต่ไม่เสียศีล นี่นะจ๊ะ เหมือนจามรีแต่ตรงนี้แปลกดี ทำไมมัน รักแต่ขนหางมันนะทั้งที่มันมีขนทั้งตัวนี่นะ
ครับ
แสดงว่าไอ้ตรงขนหางมันคงสวยนะ
ครับ
หรือไอ้ส่วนตัวมันไม่ค่อยจะไปติด ไปติดหนามติดอะไรต่างๆนะมันคงจะติดแต่แถวหางเพราะหางมันคงแกว่งไปแกว่งมา แต่ตัวมันไม่แกว่งมั้ง
ครับ
หางมันไปติดเนี่ยมันหยุดนะ หยุด เพื่อจะปลดหาง จามรี วัวชนิดหนึ่งเนี่ยออก ถ้าปลดไม่ได้ก็ นายพรานจะยิงก็ยอมตาย สนใจที่จะ เอาหางออกขนหางออกให้ได้ เสียชีพไปว่าแต่อย่าให้ขนหางขาด มันรักขนาดนี้ทีเดียว นี่ดูสิหน้าตามันคล้ายๆอย่างเงี้ย เราจะต้องรักษาศีลให้บริบูรณ์ทุกสถานที่เหมือนจามรีรักษาขนหางของตนอย่างนั้น และท่านก็ตั้งใจสมาทานศีลเลย บารมีให้มั่นคงปักใจแน่นลงไปเลย ตายไม่ว่า แต่อย่าให้ศีลค่ะ เกียรติศักดิ์ของข้า ถ้าตายในผ้าเหลือง
ครับ
หรือเกียรติศักดิ์ของข้าถ้าตายในขณะที่มีศีลบริบูรณ์จะศีลห้าศีลแปดศีลสิบอะไรกันแล้ว มีเพียงแค่นี้หรือ ท่านก็ตรวจตาต่อไป เห็นข้อที่สามมาแล้ว เมื่อศีลบารมีขยายส่วนออกไป ตกขอบไปเลย เนคขมมะบารมีข้อที่สามก็เกิด มีลักษณะเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ารสชาติ ของ ดวงธรรมดวงใหม่ที่เกิดขึ้น มันต่างจาก ดวงทานกับดวงศีล มันเป็นรสชาติของ ออกบวชเนคขมมะบารมี เพราะฉะนั้นจึงบัญญัติ อันนี้ออกมาเนี่ยซึ่งมันพร้อมมันจะเกิดขึ้นพร้อมกันนะ มันเป็นเนมิตกนามเนี่ย คือชื่อนี้ มันเกิดขึ้นพร้อมกับการเกิดขึ้นของเนคขมมะบารมีซึ่งเป็นข้อที่สาม แล้วก็ตรวจตามองเห็นเป็นภาพเป็นเรื่องเวลาว่า พระโพธิสัตว์ในกาลก่อนปฏิบัติเป็นประจำอยู่ใน เนคขมมะบารมีนี้ คือการออกจากการคลองเรือน มาอยู่ในเพศของนักบวช เหมือนบุคคลผู้อยู่ในเรือนจำมานาน คนอยู่ในเรือนจำเนี่ยพูดด้วยความสุจริตใจเนี่ยไม่มีความรักเรือนจำเลย รักเรือนที่ไม่จำ และไม่อยากจะจำเรือนจำนี้ นี่พูดด้วยความสุจริตใจ มีความเบื่อหน่ายอย่างสุดขีด ที่อยากจะพ้นไปฉันใด ท่านก็เห็นภพ ทั้งสามเนี่ย เป็นประดุจเรือนจำ โอ้น่าเบื่อหน่ายอยากจะพ้นจากภพฉันนั้น เห็นภพนี่น่าเบื่อหน่ายนะ แต่ใครยังไม่เบื่อหน่ายนั้นยังอีกนาน จึงตั้งจิตสมาทานเนกขัมมะบารมี ให้มั่นคงแม้บวชแล้ว คลองผ้า กาสายะของนักบวชแล้ว ยังต้องสมาทานเราจะต้องเป็นนักบวชที่แท้จริง ให้มั่นคงคือตอกย้ำซ้ำเดิมให้แน่นกันไปเรื่อยๆ เมื่อได้สมาทานเนกขัมมะบารมีแล้ว ท่านก็ ป้อนข้อมูลกันอีก เอ๊ะมีเพียงแค่นี้หรือหรือว่ามีอีก แล้วก็ปล่อย นึกนิดเดียวแล้วปล่อยแล้วก็นิ่งๆ พอนิ่งดูก็พบว่า โอ้เนกขัมมะบารมีขยายส่วนออกไปตกคอไปเลย อีกดวงผุดขึ้นมาแล้ว ปัญญาบารมี พอดวงธรรมดวงนี้ผุดขึ้นมานี่เนมิตกนามว่าปัญญาบารมีก็เกิดขึ้น แล้วก็มีรสชาติแห่งปัญญาบารมีคือความ รอบรู้คือรู้รอบด้าน ทุกด้านเรารู้รู้รู้หมดเลย ด้านดีชั่วถูกผิดบุญบาปประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น พอเห็นชัดก็ ตรวจตาดูต่อไป เห็นบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อนก็บำเพ็ญข้อนี้ ท่านก็คิดว่าเราจะต้องบำเพ็ญ ปัญญาบารมีให้บริบูรณ์ ด้วยวิธีการเข้าไปหาบัณฑิตทั้งหลาย เพื่อไปถามคำถาม โดยไม่เลือกว่าบัณฑิตนั้นจะเป็นคนชั้นล่างชั้นกลาง หรือชั้นสูง ขอให้มีภูมิรู้ภูมิธรรมที่จะสอน ให้ รู้เรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ไม่ใช่สอนเรื่องทำมาหากินนะ สอนเรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ อย่างนี้จึงจะเรียกว่าบัณฑิต บัณฑิตจึงไม่ใช่เป็นผู้มีเพียงปริญญาแต่ต้องอุดมไปด้วยศีลสมาธิปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะด้วยนั่นแหละ เหมือนภิกษุเที่ยวบิณฑบาตไปตามลำดับ ไม่เลือกว่า จะเป็นตระกูลชั้นล่างชั้นกลางหรือชั้นสูง ย่อมรับอาหารบิณฑบาตจากทุกตระกูลเสมอเหมือนกันฉันนั้น แล้วท่านก็ได้ตั้งจิตสมาทาน จะสั่งสมปัญญาบารมีไว้ อย่างมั่นคงทีเดียว ตรวจตาทบีกว่า พุทธการกธรรมน่ะ มีเพียงเท่านี้หรือหรือว่ามีอีก ป้อนข้อมูลกันอีก และก็นิ่ง พอปัญญาบารมีขยายส่วนออกไปวิริยะบารมีข้อที่ห้าก็ ซ้อนขึ้นมา พอซ้อนขึ้นมาท่านก็ รู้แจ้ง ว่าอันนี้เรียกว่าวิริยะบารมีเพราะเป็นเนมิตกนามที่เกิดขึ้นมา จากประสบการณ์ภายใน แล้วก็เห็นภาพ บรมโพธิสัตว์ในกาลก่อนในทำนองเดียวกัน เหมือนพญาราชสีห์ เป็นผู้มีความเพียรมั่นในทุกอิริยาบถฉันใด พญาราชสีห์นะในป่าหิมพานต์ ไม่ใช่สิงโตหัวฟูฟู ไม่ใช่นะ ตามตัวขนก็จะเป็นทักษิณาวัตร ราชสีห์ แม้ท่านก็ จะต้องมีความเพียรมั่นคงในอิริยาบถทั้งหลาย นั่งนอนยืนเดินขบฉันปัดกวาดเสนาสนะ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ จะต้องมีความเพียรในการละบาปอกุศล และยังอกุศลธรรมให้เกิดขึ้น แล้วท่านก็ตั้งจิตสมาทานวิริยะบารมีด้วยใจมั่น นิ่งแน่วแน่ทีเดียว แล้วท่านก็ตรวจต่อว่า พุทธการกธรรมมีเพียงเท่านี้หรือ หรือว่ามีอีก เมื่อวิริยะบารมีขยายส่วนออกไป ก็เห็นขันติบารมีข้อที่หกขึ้นมาเลย ซ้อนอยู่ในวิริยะบารมีนั้น แล้วก็เห็นในทำนองเดียวกัน ท่านก็สอนตัวเองว่าต่อจากนี้ไปท่านจะ พึงบำเพ็ญขันติบารมีให้บริบูรณ์ ด้วยการ อดทน ต่อทุกสิ่งทุกอย่างเช่น การยกย่องนับถือของชนทั้งปวงไม่ให้เกิดความ กระหยิ่มใจจนกระทั่งลืมตัว อดทนต่อการดูหมิ่นนินทาว่าร้ายของชนทั้งหลาย ไม่เศร้าโศกเสียใจเนี่ยนิ่งเฉยๆ ให้เป็นแต่เพียงว่าเสียงสักแต่ว่าเป็นเสียง กิริยาอาการก็สักแต่ว่าเป็นกิริยาอาการที่แสดงออก ตามปกติคนทั้งหลายเนี่ยย่อมทิ้งของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างลงบนผืนแผ่นดิน แต่แผ่นดินก็ไม่เกิดความรักหรือความขัดเคือง ต่อการกระทำเหล่านั้น คือเฉยๆท่านจึงตั้งจิต สมาทานขันติบารมี กำหนดถือเอาไว้ในใจ อย่างมั่นคง ท่านก็ตรวจต่อไปอีกว่าพุทธการกธรรมมีเพียงแค่นี้หรือหรือว่ามีอีก ก็ได้พบสัจจะบารมีเป็นข้อที่เจ็ด ซ้อนอยู่ในขันติบารมีนั้นจึงสอนตัวเองว่าท่านจงสมาทานสัจจะบารมี ทำให้มั่นคงจึงจะบรรลุโพธิญาณได้ สัจจะบารมีจะใช้ในการทำความดีเท่านั้นนะ ถ้าทำความไม่ดีไม่เรียกสัจจะบารมีนะเช่น ข้าพเจ้าตั้งสัจจะว่าจะไปตีหัว นั่นอย่างแน่นอนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือตั้งใจจะไปปล้นร้านนั้นอย่างเด็ดขาดตายไม่ว่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ธรรมดาดาวประกายพลึกย่อมมีความเที่ยงตรง ไม่ว่าฤดูกาลไหนหรือปีใดก็ตาม ย่อมไม่โคจรออกนอกวิถีโคจรของตนฉันใด แม้ ท่านกับฉันนั้น จะไม่ออกนอกสัจจะที่ตั้งมั่นอยู่ในทางแห่งสัจจะ เมื่อถึงฝั่งแห่งสัจจะบารมีแล้วจึงจะบรรลุโพธิญาณได้ ท่านก็ตรวจต่อไปอีกว่าพุทธการกธรรมมีเพียงแค่นี้หรือ หรือว่ามีอีก ก็ได้พบอธิษฐานบารมีเป็นข้อที่แปด สอนอยู่ในสัจจะบารมีนั้นจึงได้สอนตัวเองว่า ท่านจงสมาทานอธิษฐานบารมีให้มั่นคง อย่าได้หวั่นไหวในอธิษฐานบารมี ภูเขาหินใหญ่ไม่หวั่นไหว ตั้งมั่นอยู่อย่างเดิม ไม่สะเทือนเพราะแรงลมที่พัดโหมกระหน่ำมาทุกทิศฉันใด แม้ท่านกับฉันนั้นเหมือนกัน จงเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในอธิษฐานบารมี อธิษฐานบารมีเต็มเปี่ยมแล้วจึงบรรลุพระโพธิญาณได้ นี่ไม่ใช่ว่าพระบรมโพธิสัตว์ยังมีอธิษฐานบารมี เมื่อได้สมาทาน อธิษฐานบารมีแล้วท่านก็ได้ตรวจต่อไปอีกว่าพุทธการกธรรมมีเพียงแค่นี้หรือ หรือว่ามีอีก ก็ได้พบเมตตาบารมีเป็นข้อที่เก้าซ้อนอยู่ในอธิษฐานบารมีนั้น ที่ท่านผู้แสวงหาคุณธรรมในการก่อนถือปฏิบัติเป็นประจำ จึงได้สอนตัวเองว่า ท่านสุเมธบัณฑิต ธรรมดาน้ำย่อมแผ่ความเย็นให้ ทั้งคนดีและคนเลวเสมอกัน ชำระล้างมลทิน เหงื่อใครได้เสมอกันฉันใด แม้ท่านก็ฉันนั้นเหมือนกัน จงเจริญเมตตา ให้สม่ำเสมอ ทั้งคนที่เป็นบัณฑิต และคนพาล เมื่อเมตตาบารมีเต็มเปี่ยมแล้วจึงจะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณได้ ท่านก็ตรวจไปอีกว่า พุทธการกธรรมธรรมที่ทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีเพียงแค่นี้ หรือว่ามีอีก ก็ได้พบอุเบกขาบารมีเป็นข้อที่สิบ ซ้อนอยู่ในเมตตาบารมีนั้น ที่พระโพธิสัตว์ในกาลก่อนเคยปฏิบัติมาแล้ว จึงได้สอนตนเองว่า ธรรมดาแผ่นดิน ย่อมวางเฉยปราศจากความโกรธในคนทั้งหลาย ที่ทิ้งของไม่สะอาดทับถมลงบนผืนแผ่นปฐพี และปราศจากความยินดีในชนทั้งหลายแม้จะราดรถด้วยของหอมประดับประดาแผ่นดินให้สวยงามก็ตาม แม้แต่ตัวท่านเองก็จงวางเฉย เว้นจากความโกรธและความยินดี มุ่งบำเพ็ญอุเบกขาบารมีให้เต็มเปี่ยมเหมือนน้ำเต็มตลิ่ง เต็มฝั่ง จึงจะบรรลุพระโพธิญาณได้ แล้วท่านก็ตรวจต่อไปอีกว่า มีมากกว่านี้อีกไหม ก็พบเห็นได้อย่างชัดเจนว่า บารมีที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ในกาลก่อนเคยบำเพ็ญมาเนี่ย มีเพียงแค่นี้ไม่เกินไปกว่านี้ ตรวจดูอีก บารมีสิบทัศนี้ เบื้องบนก็ไม่มีใต้แผ่นดินก็ไม่มี ทิศทั้งปวงทั่วทั้งจักรวาลภพสามไม่มีไม่มีอยู่แต่ในตัว บารมีสิบทัศมีอยู่ในตัวนะ เราต้องทำให้ไปถึงจุดแห่งบารมีตรงนั้น ท่านสุเมธดาบส เห็นบารมีสิบทัศทั้งหมดภายในตัวท่าน ไม่ใช่เห็นบนท้องฟ้าไม่ใช่เห็นบนใต้พื้นแผ่นดิน ไม่ใช่ทิศทางซ้ายขวาหน้าหลังล่างบน แต่เห็นภายในกลางกายของท่าน ใช้คำว่าเห็น คำว่าเห็นด้วยปัญญานะไม่ใช่เป็นนักคิดนะ เพราะมีคำว่าเห็น เห็นด้วยปัญญา เห็นก็คือเห็นนั่นแหละ ไม่ใช่คิดด้วยปัญญาหรือรู้ด้วยปัญญา ปัญญา คือเห็นแจ้งมันเป็นแสงสว่าง ที่สว่างกว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว นัตถิปัญญาสมาอาภา ปัญญาเป็นแสงสว่างที่สว่างกว่าแสงใดๆทั้งสิ้น ฉายไปถึงไหนเห็นไปถึงนั่นเห็นถึงไหนก็รู้ไปถึงนั่น นี่ท่านเห็นภายในตัวของท่านเรียงมาตามลำดับเลยเห็นไหม เห็นมาเลยเหมือนกล้องส่องทางไกลที่ส่องดู แต่ว่ายังไปไม่ถึงตรงนั้น นี่ท่านเห็นแล้ว เพื่อให้ชัวร์ ท่านก็ ทบไปทวนมา กลับไปกลับมาเหมือนฟอกผ้า ถูไปถูมา ตรวจดูแล้วตรวจดูอีกดูแล้วดูเล่าเฝ้าแต่ดู ตั้งแต่ทานบารมีก็ทั้งถึงอุเบกขาบารมีจากอุเบกขาบารมีทวนกลับมาถึงทาน ตรวจกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ดูไปหมด ตรวจหมดเลย เอาเฉพาะทานบารมีเนี่ย ถ้าบริจาคสิ่งภายนอก ให้ทรัพย์ให้วัตถุทานให้อะไรต่างๆนี้ เรียกว่าทานบารมีธรรมดา แต่ว่าเมื่อไรบริจาคอวัยวะเลือดเนื้อ เรียกว่า ทานอุปบารมี ถ้าสละชีวิตเป็นทาน เรียกว่าทานปรมัตถบารมี ในบารมีอีกเก้าประการก็เช่นเดียวกัน ถ้าบำเพ็ญอย่างธรรมดาสามัญก็เรียกว่าบารมีธรรมดา ถ้าบำเพ็ญเป็นพิเศษ ด้วยอวัยวะเลือดเนื้อก็ที่สละได้ก็เรียกอุปบารมี ถ้าด้วยชีวิต เรียกว่าปรมัตถบารมี ท่านก็ ตรวจตราดู ว่า มีอะไรอีก มีบารมีแค่สิบทัศเท่านั้นหรือ ตรวจตราคือมองต่อไปอีก เมื่อกี้นี้เห็นชุดหนึ่ง สิบข้อ เห็นเป็นชุดเลยนะ พอตรวจไปอ้อมไม่ได้มีชุดเดียว มีแค่นี้จริงแต่แบ่งเป็นสามชุด คือ ต้นกลางและปลาย ธรรมดาขั้นอุปะและปรมัตถ์ อย่างละสิบรวมแล้วเป็นสามสิบทัศ เหมือนเครื่องยนต์ที่หีบน้ำมันจากเมล็ดพืชหมุนกลับไปกลับมาเพื่อคั้นเอาเฉพาะน้ำมันคือตรวจกลับไปกลับมาอย่างนั้นแหละ ตรวจตาเมื่อกี้ตรวจสิบทัศเพราะ จิตละเอียดเพิ่มขึ้น บารมีเพิ่มขึ้น จิตบริสุทธิ์เข้าไปอีก ไปพบแล้ว ว่าไม่ใช่มีแค่สิบมีสามสิบทัศ มีตั้งแต่ขั้นต้นขั้นการปลางกลางขั้นละเอียด นี่แหละจ้ะ แล้วทั้งหมดนี้จะมารวมกันเป็นพุทธการกธรรม นี่ก็เป็นเรื่องราวของ พุทธประวัติ ตอนที่สิบสอง